Un video más, mi gente, para anunciarles que me transformé en un...
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ตัวน้อยทั้งหลายนะครับผมวันนี้ผมจะมา cast map
Frigid Dusk
Frigid Dusk นะครับแต่วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนทั้งสองของผมนะครับที่มีชื่อว่าพีมกับฮาร์ดผมเช่นเคยนะครับโอเคแล้วก็มาดูนะครับว่าผมพีมฮาร์ดเนี่ยจะเอาชีวิตรอดจาก
จริง
map นี้ได้ไหมครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะไปดูแล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับป้าพีมฮาร์ดไปเร็ว
เออกำลังเดินครับพี่
สี่คนอะ
There's nothing over here. Dude, there's nothing over here. There's nothing over here.
ไม่ให้กดอะไรด้วยอ่ะ กดแล้วอ่ะ เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนอุ้ยฮาร์ดดิมาฮาร์ด
เอาประตู ทำไงอ่ะ
<laughs> มึงเข้ามึงมึงมึงไปเข้ามาแล้วมึงไปเปิดสวิตช์ก่อนนั่นน่ะมันจะมีสวิตช์แดงๆอยู่ พีมึงอย่ารีบดิ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้สัตว์พวกมึงนี่รีบกันมากเลยมึงดูไม่กลัวผีสักอย่างเลยอ่ะ
ตามไม่ใช่พิมพ์ไม่อยากอยู่ข้างหลังแล้วไม่อยากอยู่ข้างหน้า
มีครั้งที่สาม เอ้า
เอาไอ้เหี้ยพิมพ์หาย
เอ้าต้องเปิดไปเปล่า
เข้าประตูมาดิ
อ๋อนี่ไงอะไรอ่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไม่นำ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 
ไอ้เหี้ยนี่เฟดดี้เหรอ
เฟรดดี้ปะเนี่ยเฟรดดี้แบบแบร์ อุ้ย
มึงเป็นตากล้องมึงก็นำไปดิเมนทอสมึงจะกลัวอะไรวะ
เอา อยากกูอยากมีประสบการณ์ข้างหลังไงไอ้เหี้ยแล้วกูดันเสือกมาเล่นเวลานี้ด้วยไอ้สัตว์จะนอนหลับไหมนี่กู
เฮ้ยผี
เฮ้ยบีบี
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันมาแล้วพิมพ์
บีมมันอยู่ข้างหลังมึงอะไอ้บีมตายเหรอ
ไม่เปิดประตูได้ไอ้เหี้ย
มันเปิดได้
เฮ้ยเหี้ยเปิดประตูได้ไงเนี่ย
บีมเปิดได้ไงเปิดได้ไงบีมบีม
กูปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้วกูโดนเกลียน
ที่เล่นตอนนั้นอะ
มึงอยู่ไหนกันวะเหี้ยเมื่อกี้
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
รออยู่ทำไงครับ
จะไปยังไงทีเนี้ยทุกคน มันเล่นดักเลยปัญหาตอนเนี้ย โอ้เข้าแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันมาอีกแล้ว
ไปแล้วกูเข้าแล้ว ไอ้บีมรีบวิ่งบีม ไอ้บีมตาย
ครับผมเลย
เป็นโซน
พากลัวผีพากลัวผี
ฮะมันมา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 นี่มันมาแล้ว
เฮ้ยเก็บไฟเก็บไฟเก็บไฟ
มันต้องเก็บไฟเหรอ
ว่าเราเราต้องเก็บไฟเว้ยเงียบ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 
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
ฮาร์ดแค่ใจนะฮาร์ด
ไอ้กูว่าเราเราต้องเก็บไฟเว้ย
ถ้าเราปิดไฟ
แม่งก็เอากูเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> อ๋อนี่ตรงนี้แอบได้ฮาร์ด
เมนทอสมึงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตามมาเฮ้ยสัตว์มันอยู่ข้างหน้าเรา โอ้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 
ไอ้โง่
กูจะไปยังไงฮะไอ้เพื่อนไอ้พีมมันดักอยู่ข้างหน้าเกิดเนี่ย
ไม่ แต่ตอนเนี้ยเอ้ยมันไปแล้วมันไปหามึงแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วสิ่งนี้อ่ะ
ใช่ไหมเมนทอส
หากีโม
ใช่ไหมเมนทอส
ไม่ใช่มันยังไม่มา ใช่ก็ได้ ทำไมห้องนี้เฮ้ยเหี้ยมันมา
อ่ะ พีมอยู่ไหนเพื่อน
ไปรีบไปรีบไป
วิ่งตรงมาเรื่อยๆ
พีม
พีมกูอยู่ข้างหลัง
อ่ะมันมีห้อง power อยู่อ่ะ
ฮาร์ดกูอยู่ข้างหลังมึงฮาร์ดกูอยู่ข้างหลังมึงฮาร์ด
แล้วกูพามันมาด้วย กูแอบก่อนเลย
ไม่ใช่มัน มันยังไม่มามันยังไม่มา <laughs> นอกจากไฟขาวๆตรงนั้นน่ะ เฮ้ยตกแมป
มันไม่น่ากลัวเว้ยไปดีกว่ากูเดินชิวเลยกูไม่กลัวมาละมันมาแล้ว
ไม่รู้แล้วตัวใครตัวมันเด้อ
ไปเร็วไปเร็ว
ฮาร์ดเร็วฮาร์ดเร็วเร็วฮาร์ดเร็ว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 ทำไมทำไม
ทีม เฮ้ยเข้านี่เข้านี้ตามมา โง่ดักอยู่เนี่ย
โอ้ย
เหี้ย
บีมีซี่เลยเนี่ย
มึงถ้ามึงไม่เลิกดักนะกูกูก็ไม่ได้เล่นแมปมึงหรอกไอ้ควายโง่ ต้องการสเคปสามอันมันมาแล้วแม่ โอ้เรา ได้แล้วเพื่อนได้แล้วสี่สเคปสองสอง circuit เพื่อน
โอ้ชิบหายแล้วมันตามกูแล้วทุกคนโอ้
circuit มีอันหนึ่ง
ตอนนี้
โอ้แย่แล้วขอโทษแม่โอ
circuit ใช้ใช้อันที่แล้วไปไหม้
ย
มันหลอกกูละ
มันไม่สนใจกูอะ
สับคันโยกอ่ะมันจะมีคันโยกประตูอ่ะ
นี่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยไม่ทันกูอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
ได้เพื่อน
ไอ้ยี่พีอยู่ไหนอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย ปิด
เฮ้ยมันทัน
ปิดฮัท คงได้ยินไหมไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงวิ่งมาเรื่อยๆถ้ากูเห็นมึงเดี๋ยวกูบอก วิ่งไปมั่วๆ
เฮ้ยจะแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเฮ้ยบีมอย่า
เอาล่ะมึงเข้าห้องนั้นไป ห้องข้างหน้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เข้าไปเด็ก เออกูแกล้งไม่ได้หรอกแม่งไม่มีมันมันไม่มีประตู
เออรู้แล้ว มองอยู่
กูอยู่ข้างหลัง
ไม่ ว่าแล้วว่ามันมาไอ้สัตว์
มามาดู
ไปเพื่อนไปเลยเพื่อน
ห้องนี้ป้าพิมพ์นี้เจอผีอะ
ใช่เพราะกูเจอมาแล้วเมื่อกี้เลยวิ่งมาเลยไอ้สัตว์
โหดโหดปะ
โอ้กูกูกูไม่ดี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 กัน ไอ้บีมตาย ไอ้บีมตาย
เออกูกลัวเออ
ไอ้เหี้ยตอนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยื้อเกือบเจอกูแล้ว โอ้กูดูว่าใครโอ้อุ่นใจเลยโอ้มึงมาเนี่ย อ๋อนี่ไง
โอ้ยเหี้ยควายมาตั้งนาน
โอ้โหแล้วมึงต้องวิ่งมาตรงนี้เลยนะเพื่อมาแอบสุดยอดเลยว่ะ
ไม่ไม่ต้องอย่าเป็นหมาเพื่อนอย่าเป็นหมา
พี่พาไปแล้วพาไปแล้ว พี่แล้วมึงจะเอามันมาทำเหี้ยอะไรสัตว์ พี่ ไปกิน ไอ้พี่
อยู่ข้างหน้าเลย เอ็ม
พี่
เฮ้ยว่าเราต้องรอเป็นช่วงต่อช่วงต่อเว้ยไอพิมพ์รอมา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 
อยู่เลยพี่เรามา
พิมพ์รอวิ่งไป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 
พี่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 ไปพี่พี่ไป
มึงวิ่งมึงมึงมึงวิ่งตรงไปไม่ทันมึงวิ่งตรงไปมึงวิ่งตรงไปมึงวิ่งตรงไปไม่ทันมึงวิ่งตรงไปมันตามมันตามมันตามกูมันตามกู เย้มันตามกู ไอ้มึงล่อไปมึงล่อไปเร็วๆมึงล่อล่อล่อ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
ล่อล่อล่อ มึงล่อไปมึงล่อล่อไปทางทางซ้าย
อ๋อไปสองตัวมาสองตัวมาสองตัวมา
แล้วก็ ล่อไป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 แล้วปิดประตูล่อไปแล้วปิดประตูล่อไปแล้วปิดประตูมึงก็ไม่มีคนไอ้ เฮ้ยเอ้าเอ้ามันเกิดได้ไงมันมีมันมีสามตัวเหรอ มันมีสามตัวเหรอวะ
เออมีสามตัวเหรอ
มันมีสามตัวมันมีสามตัวเหรอ ไอ้เหี้ย มันมีสามตัวเหรอวะ
มีสามตัว
สามตัวเหรอวะ สามตัวเหรอวะมันกลับมาได้ไงวะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันเอากูอีกแล้ว มันหนีอยากหนีซะ
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิกูร้องไห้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 แล้วกูร้องไห้แล้วกูร้องไห้แล้วไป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 
ไปไปพีพีไปพิม
ไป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 
ไอพีไปมันล่อแล้วพิม
โอ้ เจอแล้วกูเจอมึงแล้ว สัตว์มึงให้ใครไปทำให้ใครเล่นเนี่ยเฮีย โอ้ย
ไม่มัน
สัตว์เอ้ย เอา
มึงอย่าเดินไปข้างหน้ามันนะเว้ย
เดี๋ยวละ
มันท้ามันตามมึงนะเว้ยมันท้ามันตามมึงนะเว้ยมึงหักมึงหันไป
กระตา กะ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 เออกะกะกะ ไอ้บีม
มันไม่ดีกูทำไม
ไอ้บีม
เดินกูจะ
เอา